นี่นะคะขนมปังลูกเกดของเปิ้ลค่ะนุ่มค่ะนุ่มมากๆค่ะทำไม่ยากนะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะก่อนที่เราจะไปดูวิธีทำนะคะอย่าลืมกด subscribe ให้เปิ้ลด้วยนะคะแล้วก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะอ้ออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
แม่บ้านตุรกี สวัสดีค่ะ
ขั้นแรกนะคะเปิ้ลจะแช่ลูกเกดนะคะลูกแช่ทิ้งเอาไว้สัก 15 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะคะจากนั้นนะคะเราจะสะเด็ดน้ำแล้วสับให้แห้งค่ะเปิ้ลใส่น้ำนะคะลงในอ่างผสมค่ะ ตามด้วยนมค่ะน้ำตาลทรายค่ะ คนให้น้ำตาลทรายละลายค่ะนมและน้ำนะคะเปิ้ลใช้เย็นๆจากตู้เย็นนะคะ เมื่อน้ำตาลทรายละลายดีแล้วเปิ้ลจะใส่ยีสต์นะคะนี่วิธีเก็บยีสต์ของเปิ้ลเปิ้ลเก็บแบบนี้นะคะไล่อากาศให้หมดนะคะเปิดรูเล็กๆพอไม่ต้องกว้าง คนให้ยีสต์ละลายดีค่ะ ถ้าใครไม่มั่นใจว่ายีสต์ทำงานหรือเปล่ารอให้ยีสต์ขึ้นเล็กน้อยก่อนก็ได้นะคะ น้ำมันพืชค่ะ จากนั้นนะคะเปิ้ลจะร่อนแป้งแป้งปกติเนี่ยทุกครั้งต้องร่อนนะคะ แป้งทำขนมปังค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์หรือแป้งเค้กค่ะ เกลือค่ะ คนให้เข้ากันดีจนขึ้นฟิล์มค่ะ ใครนวดมือใช้นวดสลับฟาดนะคะแป้งแฉะค่ะ เปิ้ลจะใช้ไม้คนอยู่ที่ 15-17 นาทีนะคะ แป้งแฉะนะคะสูตรนี้ เปิ้ลนวดจนเขาเข้ากันดีแล้วนะคะแบบนี้นะคะนะแล้วก็เริ่มร่อนออกจากโถนะคะพอแล้วเดี๋ยวจะพักแป้งเปิ้ลทาน้ำมันที่มือนะคะเล็กน้อย จะรวบแป้งขึ้นมานะคะ รวบให้เป็นก้อนดึงให้ติดให้ตึงและเนียนดีนะคะจากนั้นนะคะพักแป้งให้ขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะระยะเวลาพักแป้งนะคะประมาณ1ชั่วโมงนะคะอาจจะเร็วหรือช้ากว่าได้เล็กน้อยนะคะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านค่ะพักแป้งค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเปิ้ลจะเอามา แบ่งนะคะเป็น6ก้อนนะคะเดี๋ยวเราจะชั่งแบ่ง ก้อนละประมาณ 45-46 กรัมนะคะ เมื่อแบ่งแป้งเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะคลึงกลมนะคะเดี๋ยวเราจะคลึงกลมพักเอาไว้นะคะไล่ลมให้หมดนะคะ เมื่อคลึงกลมเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะคลุมผ้านะคะ พักเอาไว้ค่ะ 10-15 นาทีนะคะ ให้กลูเตนคลายตัวค่ะ พักแป้งค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีดขึ้นรูปกันนะคะ เปิ้ลหยิบขึ้นมา1ก้อนนะคะ รีดนะคะ กว้างประมาณ 5-10 เซนนะคะ แล้วก็ยาวเล็กน้อยค่ะ จากนั้นนะคะใส่ลูกเกดค่ะ ลูกเกดที่เราแช่น้ำเอาไว้อะค่ะ นะ กระจายให้ทั่วๆ กดนะคะ ให้ลูกเกดติดแป้งนะคะ นี่นะคะ จากนั้นม้วนค่ะ ม้วนนะคะ เมื่อม้วนแล้วนะคะ เก็บตะเข็บค่ะ ครึ่งเล็กน้อยค่ะ ให้ยาว จากนั้นนะคะ ตัดครึ่งนะคะ เหลือหัวเอาไว้เล็กน้อยนะคะ เหลือหัวไว้เล็กน้อย ตัดครึ่งค่ะ ตัดเลยค่ะ นะคะ ตัดครึ่ง หงายค่ะ หงายนะคะ ทำเกลียวค่ะ ม้วนเกลียวนะคะ แล้วม้วน นะจากนั้นนำไปวางเรียงบนถาดอบค่ะ เก็บปลายนะคะ ซ่อนไว้ด้านล่างนะคะ มันขึ้นรูปเสร็จหมดแล้วนะคะ ทั้ง 6 ชิ้นนะคะ จากนั้นนะคะนำไปพักให้ขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ ก่อนอบนะคะ เดี๋ยวเราจะทาหน้านะคะด้วย ไข่1ฟองค่ะ แล้วก็นมประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ ผสมให้เข้ากันค่ะ ทาบางๆนะคะ จากนั้นนะคะเปิ้ลจะ แปะอัลมอนด์ ด้านบนนะคะ แปะตรงที่ว่างนะคะ กดอย่าแรงนะคะ เดี๋ยวขนมปังยุบนะ เมื่อแปะอัลมอนด์เสร็จแล้วนะคะ ได้แบบนี้นะนำเข้าอบได้เลยค่ะ สุกออกมาแล้วนะคะ สีสวยเชียว เดี๋ยวเรารอให้เขาเย็นเป็นอุณหภูมิห้องนะคะ เรามาดูเนื้อด้านในกันค่ะ ความนุ่มค่ะนี่ให้ดูความนุ่มนะคะ นุ่มมากๆค่ะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ กด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ วันนี้เปิ้ลลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ